ไอ้คม นี่มันมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ตายแล้วหนูพิมพ์
ไปแล้ว
พิมพ์ลูกแม่ แจ๋ว นางแจ๋วใครทำอะไรแก
มาแล้วเหรอ คุณพิมพ์ดา
เข้ามาได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
ไปไหน เอ๊ะ ก่อนที่คุณจะโทรบอกตำรวจอ่ะ คุณถามแม่คุณก่อนนะ ผมว่าคนที่มันจะเดือดร้อน มันน่าจะเป็นคนกับแม่คุณมากกว่า ผมเป็นแค่คนขับรถ ไม่ใช่ดาราดัง แต่เสียใจด้วยนะ คนอื่นเขาไม่ได้โง่เป็นเป้านี้คนทำลายได้ตลอด
แต่อย่างน้อยคนเขาก็รู้แกเป็นชู้นางอรวรรณรัศมีพ่อแท้ๆของนางนุสลา แกน่าจะรีบไปดูลูกเมียแกหน่อยนะ เพราะว่าป่านนี้ยังไม่รู้จะมีหน้าออกไปเจอชาวบ้านเขาได้หรือเปล่า จู่ๆก็เป็นข่าวเช้าโชว์ไปทั่วทั้งประเทศแบบนี้รู้ถึงไหนอายถึงนั่น
แล้วถ้านางเอกคิวทองอย่างคุณ กลายเป็นเมียคนขับรถกระจอกกระจอกอย่างผมล่ะฮะ
ไม่อย่าไปอย่า
อันนี้
ไม่
โอ๊ย อันนี้
ไปเอามือตะกระเป๋าแกออกไป
มึงจะยิงกูเหรอ นี่ อย่ามาอวดเก่งให้มากนะ ชั้นเชิงของเธอมันยังอ่อนหัด มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันก็อยากจะรู้นะ ว่าถ้าฉันเอาเธอเป็นเมียอีกคนนะ แม่เธอจะว่ายังไง ที่ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะมีผัวคนเดียวกัน
ถ้าคุณตายรู้เรื่องนี้ เขาไม่เอาแกไว้แน่อย่าลืมว่าเขารักฉันมาก
เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยรักคุณ แต่ตอนนี้ เขาคงไม่รักคนที่คิดหักหลังเขาได้ลงคอหรอกนี่ จะไปไหน
ไม่ไป
นี่ มาดิ เฮ้ย
ช่วยด้วย
เงียบ
ช่วยด้วย
ไอ้คม นี่มันมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ตายแล้วหนูพิมพ์
ไปแล้ว
พิมพ์ลูกแม่ ยายพิมพ์
นั่นแจ๋ว
พิมพ์ พิมพ์ลูกแม่ ฮะ โอ๊ยตายแล้วแจ๋ว อะไรกันเนี่ย ตายแล้วนี่คุณพิมพ์ล่ะฮะคุณพิมพ์อยู่ไหนนี่พูดมาแล้วสิคุณพิมพ์ ถูกมันลากขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะไม่รู้จะพาทางเสียทีมันไปหรือยังค่ะโอ้ยคุณพิมพ์มาเห็นกันอยู่หลัดๆไม่น่าเลยอ่ะ ยายพิมพ์ ยายพิมพ์ คุณแม่คุณพิมพ์พิมพ์ พิมกลัว
มันทำอะไรลูกหรือเปล่า
นี่ไม่ มันแค่ขู่พิมพ์แต่มันบอกว่าครั้งหน้ามันจะทำจริงๆมันจะจับพิมพ์เป็นเมียมาเหมือนที่มันทำกับคุณแม่
ไม่จริงนะลูก มานี่ลูกไม่จริงฟังแม่นะ หนูอย่าไปเชื่อมัน
แม่
มันโกหก
เราจะทำยังไงดีคะคุณแม่ตอนนี้คุณพ่อก็ไม่อยู่ถ้ามันย้อนกลับมาคุณแม่พิมกลัว
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เชื่อแม่ แม่จะไม่มีวันยอมให้มันกลับมาทำอะไรลูกได้อีก แม่จะเป็นคนที่หยุดมันเอง
คุณแม่ช่วยพิมนะคุณแม่ต้องช่วยพิมนะคุณแม่
มีความจริงเพียงข้อเดียว ความจริงคือฉันรักเธอ
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
มองให้ชัดเจนจะเห็นได้หมดทุกอย่างว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้มีหัวใจไว้ให้เธอผู้เดียว